น้องไอร่าจอมแก่นมาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องไอร่าจอมแก่นหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอล่าจะมา test ผลไม้น้องไอล่าจะรู้กี่ชนิดกี่อย่างจะตอบถูกทุกข้อหรือเปล่าเนาะใช่ไหมลูก
ใช่
มาดูกันนะคะ นี่จะเป็นตะกร้าผลไม้นะคะ วันนี้จะมา ถามน้องไอล่าเนาะน้องไอล่าอายุ2 ขวบ 7 เดือนนะคะ จะมาถามน้องว่าน้องจะสามารถตอบถูกทุกอย่างไหมเนาะ เดี๋ยวพึ่งนั่งลงค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยตอบก่อน
แอปเปิ้ล
ถูกต้องว่าเอาหั่น หั่นแล้วหั่นหรือกิน หั่นแล้วหั่น อันต่อไป
วาซาบิ
ถูกต้อง นี่มักโทรี่บรอกโคลี่นะคะ
ขอบคุณนะ
ล่ะ
กะนาว
ถูกต้อง อันนี้อ่านว่าอะไร อันนี้อะไรลูก อันนี้คืออะไรคะอะไรรู้จักไหม
นาว
กีวี
กีวี
มะนาวกับกีวีจะลูกคล้ายกันได้แล้วนะ อันนี้มะนาวนะคะ อันนี้กีวี กีวีถ้าเราผ่ามันจะเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบ
โอเค
โอเค นาว
มัน โน อันนี้มะนาว
นาวว่า
อันนี้กีวี
กี
อันนี้อะไรเอ่ย
ลูกกอน
แก้วมังกร
แค่คนไอล่า
แก้วมังกรอะไรไม่รู้ละ อันนี้อะไรคะ
เห็ด
เผ็ดนะ แล้วเขาเรียกว่าอะไร พริก พริกค่ะ
ค่ะ
โอเค อันนี้อะไรอีก
วากามิ
บรอกโคลี
วากามิกลับมาโดย อาก้อนถูกต้อง
แอปเปิลอีกลูกหนึ่ง อันนี้เราจะตอบถูกไหม อันนี้ยากนะ อันนี้เด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่า อันนี้คืออะไรคะลูก เก็บมาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เก็บมาค่ะ ได้ไหม
ใช่
ใต้โต๊ะน้อง เขาเรียกว่าอะไรลูก
พี
โน มะเขือเทศ
ขอแม่ แม่ตัดนะ
อันนี้อะไร
หนึ่งดาว
มะเขือยาว
ดาว ว้าย
อันนี้กล้วย อีกรอบนึง อันนี้อะไรเอ่ย สีเหลืองๆลูกอะไรลูก
หวาน
อะไรคะ มันคืออะไรลูก
วะ
มันคือมะนาว
มะนาว เอาไปผักก่อนนะ เอ้า ทำไมก่อนนะ
แล้วเราก็จะมาแกะออกนะ จะให้น้องไอร่าประกบกันนะคะ ไอร่าประกบได้ไหม
ได้จ้า
ไหนเอาประกบใส่กันที่อะไรกับลูกอะไร อ่ะเอาจับคู่กัน จับคู่กันแล้วใส่ตะกร้าตรงนี้ให้แม่เหรอ อ่ะได้ไหมคะ
แม่กล้วย
กล้วยอยู่ไหน นี่ไงกล้วย
อ้าว ให้หักก่อนนะ
อือฮึ อันนี้มะเฟือง
มะเฟือง
ทำได้ไหมเอ่ย อ้าว
ทำได้แล้ว
อ่ะแล้ว bye bye เหรอ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye จุ๊บยัง จุ๊บ
นี่
เจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย